สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำวิชาศิลปะกันนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ มีสีค่ะ สีแม่สี3สีนะคะ สีแรกค่ะ สีแดง สีที่2นะคะ สีน้ำเงิน สีที่3ค่ะ สีเหลือง เขาเรียกว่าแม่สีนะคะ เด็กๆสามารถนำ3สีนี้มาผสมกันแล้วสีก็จะเปลี่ยนสีค่ะ อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ต้องใช้นะคะ นั่นก็คือ cotton bud นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆเทสีออกมาแบบนี้เลยค่ะ แอปเปิลสีอะไรเอ่ย แอปเปิลสีแดงใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำ cotton bud นะคะ จุ่มสีแดงแบบนี้ แล้วให้เด็กๆเอามาจิ้มกับงานใน ใบงานของเด็กๆก็คือแอปเปิลเลยค่ะเด็กๆ จุดๆให้เต็มเลยนะ ทำให้สวยงามเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำเองได้ ต่อมานะคะ เราจะทำเป็นมะม่วงค่ะ มะม่วงของคุณครูแพรนะคะ คุณครูแพรอยากได้มะม่วงสีเหลือง นี่นะคะ สีเหลือง เด็กๆก็นำ cotton bud อันใหม่มาจิ้มเลยนะคะ จิ้มที่มะม่วงเหมือนกับแอปเปิลเมื่อกี้เลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำใบไม้กันนะคะ สีเขียวเด็กๆเห็นว่าไม่มีใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวดูนะ เราจะแปลงร่างสีเขียว ก็คือเอาสีน้ำเงินนะคะ ผสมกับสีเหลือง ว้าว จะกลายร่างเป็นสีเขียวแล้ว เมื่อได้สีเขียวแล้วเด็กๆก็นำมาแต้มเหมือนกันเลยค่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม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  ฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่ผลงานของเด็กๆก็จะเสร็จแล้ว และอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากคุณครูแพรด้วยนะคะ ส่วนขอบนะคะ เด็กๆสามารถเอาสีมาแต้มได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวคุณครูแพรจะผสม2สีนี้ให้ดูนะคะ สีแดงกับสีน้ำเงินดูซิ จะกลายเป็นสีอะไรเอ่ย ทาดาน แล้วก็นำมาจิ้มเพื่อตกแต่งได้นะคะเด็กๆ ก็คือสีม่วงนั่นเองค่ะ ทาดาผลงานของเด็กๆกับครูแพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพกับผลงานของเด็กๆมาฝากคุณครูแพรด้วยนะคะ พร้อมตกแต่งให้สวยงามและอย่าลืมเขียนชื่อ เขียนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ